สวัสดีค่ะ ช่องทำกินในถิ่นเกิดมื้อนี้นะคะสิพามาเฮ็ดกระทงชาวบ้านที่เพิ่นร่วมกันนะคะ ซอยกันเฮ็ดเพื่อที่จะ ให้เพิ่นมาบูชาแล้วก็เอาเงินบูชาไปร่วมโฮมกฐินนำ มื้ออื่นนี่นะคะ
เสียบธูปเทียนใส่กระทงค่ะ
เออมื้อนี้เพิ่นมาร่วมกันเฮ็ด กระทงรวมกันเพื่อที่จะทำบุญแม่นบ่คะ เอาบูชาเนาะ บ่ได้เกี่ยงว่าเพิ่นสิให้อันละเท่าใดเท่าใดแม่นบ่คะ อืมเออก็คือแล้วแต่ผู้ใดสิอนุโมทนาบุญเนาะ ก็ถือว่าเป็นรายได้อันหนึงแล้วก็ให้หาเงินทำบุญรวมกันเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ ไอ้บอนยายบอนเฮ็ดหยังคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ กำลังทำกระทงค่ะ อันนี้ขั้นตอนแรกบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ
โอ้หน้าที่ขั้นตอนแรก
ค่ะ
อันนี้มีหน้าที่หยังคะ
หน้าที่
แจกลูกอม
มาขอบคุณค่ะ
อันนี้ซอยเป็นแห้งนะเติมแห
ขอบคุณค่ะ
้ง
มีลูกอมมาแจกน้องเอื้อยนะคะค่ะ
ค่ะช่วยกันแรงกันไหนไหนไหนเฮ็ดอีหยังไหนเฮ็ดจังไดอันดับแรกเฮ็ดจังได
ขอบคุณมากๆค่ะ อันดับแรกก็ทำใบตอง เตรียมใบตองค่ะ เตรียมใบตอง
เตรียมใบตอง
ค่ะ เตรียมแล้วก็มาเย็บ เย็บติดกันจั่งซี้
เย็บติดกันแล้วแต่เฮาสิเอาลายใดจังซั่นแม่นบ่
ติดติด ค่ะแล้วแต่มักลายใดเนาะค่ะพอ
อืม
เย็บติดกันแล้วเราก็มาเฮ็ดแบบนี้ อันนี้บ่ทันเสร็จสมบูรณ์เลยค่ะ
ค่ะอันนี้ว่าโอ๊ยงามคือเจ้าของเนาะ
ค่ะงามคือคนเฮ็ด
โอเคค่ะเดี๋ยวไปถามอีกถ้าพูดก่อนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นมีหน้าที่เฮ็ดอิหยัง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีหน้าที่เฮ็ดอิหยังคะครู <laughs> การเฮ็ดกระทง
เฮ็ดกระทงค่ะเฮ็ดกระทง เฮ็ดจาก ใบไม้ใบตองทุกชนิดสี่ห้าอย่าง
วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านเฮานี่เนาะ
ในบ้านเลย
ในบ้านเลย
จ้ะ
นะคะบ่ต้องลงทุนอิหยังเลยนะคะ
บอก
งาม อุ๊ย อันนี้ผู้ใดได้คือสิโชคดีแท้มันคือสิงามแท้ เฮ็ดเองบ่คะครู
จ้าพูนเอาไปว่างไว้7-8อันแล้วพุ่นอันงามๆนั่นแม่นละอุ้ย
นะ นั่นแหละผู้ใดได้นี่งามคักเด้อของเพิ่นเนี่ย บ่จมแน่นะยาย
บ่จม
ค่ะค่ะโอเคคะเฮ็ดอิหยังคะ
เฮ็ดกระทงค่ะ
ขึ้นโค้งบ่อ๋อเฮ็ดคือกันหมดบ่บ่แม่นแผนกบ่คือว่าเฮาเฮ็ดเป็นของไผของมันไปเลยแม่นบ่คะ
บ่ค่ะบ่มีแผนกค่ะเฮ็ดนำกันค่ะ
อืม ใส่ๆเบิ่งลองๆจับให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดถ้าเพิ่นเฮ็ดลายนี่เพิ่นสิขึ้นจั่งใด
เฮ็ดจั่งซี้ค่ะพับใบตองจั่งซี้นะค่ะ
พับใบตอง
ค่ะ
หมุนเข้าไป
แล้วก็หมุนเข้าไป
แล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่ออีก
แล้วก็เป็นจั่งซี้ค่ะ
อ๋อให้มันเป็นกรวยอ้าว
ค่ะ
อ้าวอ้าวบัดทีนี้
แล้วก็เอาวางลง
เอาวางลง
ค่ะ
ใส่เข็ม
เข็มปักลงค่ะ
สวยงามนี่ได้แล้วกลีบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สวย
ค่ะ
บรรยากาศนะคะ เอาสามกลีบบ่ยาย
จ้ะ
อืม นั่นได้แล้วกีบหนึ่ง แล้วเอาแม็กเย็บไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปติดลงไปในต้นกล้วยที่เราได้หั่นหั่นหั่นเป็นแว่นๆๆๆแล้ว
ติดกับ กระทง จ้า จ้า
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวยายเพิ่นจะติดให้ดู นั่น
ได้สองอันแล้ว
ได้แล้วสวยงามมาก โอ้ยอันนี้ของคุณครูนะคะครูเกษียณนะคะเป็นมาทำนะคะฝีมือคุณครูจริงๆสวยมากเป็นดอกอีหยังคะทำจากอีหยังคะครู
ดอกกุหลาบทำจากกาบพะพึ่งค่ะ
กาบพับพึงเป็นดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปาดฝีมืออีหลีครูสมแล้วที่เป็นครูและครูเกษียณที่มีคุณภาพนะคะ อุ้ยของน้องเอื้อยนะคะ น้องเอื้อยก็มานะคะวันนี้
อ้าวแล้วอันนั้นล่ะ แม่สอนหนูเฮ็ดหน่อย แม่ต้องเฮ็ดน้ำตาล
ค่ะอันนี้ก็อีกของท่านหนึ่งนะคะ สิมาเบิงว่าเจ้าของเพิ่นคือผู้ใดนะคะอ้าวยายขอโชว์หน่อยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไผสายมีอีหยังแน่
มีเยอะแยะเลยค่ะ
อ้าว โอ้ยอันนี้ยายเฮ็ดเองหมดเป็นบ่
ทำเองค่ะกับมือ
โอ้ยทำเองกับ
ขนุนค่ะ
อ๋ออันนี้จากใบขนุนบ่
ใบขนุนใบวาสนา
ใบวาสนา
นี่ก็ใบวาสนาใบตอง
อันนี้ใบวาสนาโอเคสวยมากสวยงามมาก
มีแต่ไม้มงคลนะคะ
ไม้มงคลนะคะนี่ก็ได้จากธรรมชาติอีกชิ้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวสิมาสอบถามเจ้าของเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นเฮ็ดจังไดเอาอีหยังเฮ็ดแน่นะคะอันนี้คือเจ้าของเพิ่น สวัสดีค่ะ อันนี้คือเจ้าของเพิ่นเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้คือเจ้าของกระทงนะคะเพิ่นไปเฮ็ดมาเองนะคะบ่ได้ว่าอีหยังเด้ค่ะเพิ่นเพิ่งเฮ็ดเมื่อกี้แต่ว่าลืมไปถ่ายเพิ่นนะคะ อันนี้ได้จากวัตถุดิบอีหยังคะ
ครับก้านกล้วยครับ
เอาหยังเกาะ
ก้านกล้วยกับมะกอัสุก
อ นนี้คือการกล้วย
ครับ
อันนี้ล่ะคะอันสีเหลืองๆนี่
มะกอสุกครับ
บักมะละกอสุกเนาะ
บ่สุกแต่ได้เขาเมิมนะ
อ๋อแต่พอเฮิมๆนะคะเฮ็ดเองบ่นี่
ครับผม
เอาเฮ็ดเองผู้ชายเฮ็ดกระทงเบยเก่งค่ะ
อันนี้มันกล้วยทั้งหมด
เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติอันนี้เป็นกล้วยอันนี้ก็กล้วยอันนี้ก็มะละกอหรือว่าบักหุงบ้านเฮานะคะอันนี้นะคะโอเคขอบคุณหลายๆจ้า ม่วนทั้งเฮ็ดทั้งเต้นทั้งมวนเด้อบ้านหมู่ข่อยน่ะนะ ว้าเออ <laughs> ม่วนคัก
ลูกเต้นมาเต้นนะลูกเต้นมาเต้นนะ ลูกเต้นมา
ได้ลูกเต้นมา
ลูกเต้นลูกเต้นมา
<laughs> ม่วนม่วนม่วน มาตอนนี้คนเฮ็ดเพิ่นก็ม่วนนำเพิ่นก็เล่นนำโอ้ยม่วนคัก ค่ะอย่างสวยงามอันนี้คือกระทงที่เพิ่นเฮ็ดไว้ที่ จะให้สมทบยอดกฐินนะคะ โอเค ไม่มีราคานะคะ กระทงเราไม่มีราคาแล้วแต่ศรัทธาจะให้นะคะ ได้แล้วค่ะ อันหนึ่งพี่น้อง แอดเฮ็ดเองเด้อ ทำจาก ใบพับพึ่งแล้วก็จะเป็น ใบบักกูดนะคะ